เมื่อวันพุธที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลโกสัมพีนคร อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร นายสมจิตร ประดิษฐ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้ข้าราชการพนักงานและครูพี่เลี้ยงประจำหน่วยบริการอำเภอโกสัมพีนคร เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยได้ให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลเด็กพิการ และกิจกรรมที่เกี่ยวกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร เช่นกิจกรรมดนตรีบำบัด โดยมีนายชวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วย นายเทวัญ หุตะเสวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร นายอำเภอโกสัมพีนคร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง